มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าทำไมในโลกนี้ไม่ยุติธรรม คนทำดีไม่ได้ดี แต่คนทำชั่วกลับได้ดี ตกลงแล้วกฎแห่งกรรมและความยุติธรรมในปัจจุบันยังมีอยู่จริงไหมคะ มีอยู่จริงคุณโยม กฎแห่งกรรมและความยุติธรรมมีตลอดเวลา บางอย่างในโลกนี้ผลยังไม่ออก แต่ว่ากฎแห่งกรรมทำหน้าที่อยู่ตลอดไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ก็ตาม ไปหลบซ่อนทำความชั่วอยู่ในป่าในเขา มีผล อยู่ในเกาะร้างกลางทะเลมีผล ไม่เหมือนกฎหมายทางโลกทำผิดแล้วไม่มีคนเห็นไม่ผิด แต่กฎแห่งกรรมเห็นทุกที่ไม่มีใครหนีรอดไปได้ ส่วนที่ว่าทำไมเนี่ยเห็นคนทำชั่วแล้วเขาได้ดี เราอย่ามองแค่ผิวเผินเฉพาะหน้า ให้มองยาวๆสมมติมีคนสองคนนะ คนหนึ่งเนี่ยทำงานได้เงินมาอาจจะสักสามร้อยสี่ร้อยบาท ก็ไปซื้อเหล้ากับแกล้มมาตั้งวงก๊งกับเพื่อน เขาบอกเขามีความสุขเห็นไหม เขาสบายใจทำตามที่ตัวเองชอบ อีกคนหนึ่งทำงานแล้วเก็บเงินเก็บทองบอกจะสร้างบ้าน เขาบอกนั่นโง่ กว่าจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้จริงๆ มีบ้านช่องมีเงินมีทองมากๆเนี่ย เป็นสิบยี่สิบปี เขาเนี่ยฉลาดมีความสุขทันทีวันนี้ สบายใจทันที คนที่จะเก็บเงินสร้างบ้านเนี่ยอีกสิบปีจะอยู่ถึงเลยจะตายก่อนก็ได้ แล้วถ้าเกิดคนอื่นมองมาบอกเฮ้ยคนนี้เนี่ยกินเหล้าเมายานะ รู้สึกเขามีความสุขจังเลยเนี่ยสบายใจเฮเฮฮาฮากันเนี่ย แต่บางทีก็ตีหัวกันเลยนะ <laughs> กับคนที่เก็บเงินเก็บทองประหยัดเก็บหอมรอมริบแล้วก็รอว่าจะเก็บเงินเอาไว้สร้างบ้านเนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วใครฉลาดกว่ากัน เราอย่ามองแค่เฉพาะหน้าที่เห็นเดี๋ยวนั้นเนี่ย ให้มองยาวๆ แล้วจะพบว่า คนที่ตั้งใจทำความดีคือคนที่ฉลาด และผลดีจะส่งเขาในที่สุดข้ามภพข้ามชาติด้วย เจริญพร